รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ พื้นฐานชีวิตพื้นฐานครอบครัวและสิ่งแวดล้อมแต่ละคนแตกต่างกัน และวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษเราจะมาดูว่าที่นี่เขาสอนทักษะชีวิตให้กับเด็กกลุ่มนี้กันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสงเคราะห์เด็กและเยาวชนที่เป็นเด็กด้อยโอกาสสี่ประเภท เช่นว่าเป็นเด็กยากจนมากเป็นพิเศษ แล้วก็เด็กที่มีปัญหาทางผู้ปกครองหย่าร้างนะครับ เด็กที่มีปัญหาการทะเลาะวิวาทให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ที่เราจะรับเด็กพวกนี้มาเพื่อให้การศึกษาและเลี้ยงดู ในส่วนของบริบทโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ มุ่งเน้นและก็จัดการศึกษาที่ให้เด็กได้เรียนรู้ตามศักยภาพตามความสนใจของแต่ละบุคคล ซึ่งอาชีพที่เราส่งเสริมมีหลากหลายมากมายอาชีพนะครับ เช่น ในส่วนของการทำผ้ามัดย้อมจากไม้มะดัน โรงเรียนเราได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษให้เป็น best practice ถือว่าเป็นตัวเชิดหน้าชูตาทำเป็นงานอาชีพให้เด็กได้จริง มีรายได้จริง ตอนนี้เราก็มีเด็กที่มีความสนใจหลายๆกลุ่มที่จะเข้ามาทำส่วนนี้ต่อเนื่องกันไปจากรุ่นพี่ไปสู่รุ่นน้อง
ค่ะสำหรับกลุ่มผ้ามัดย้อมจากเปลือกไม้มะดันป่านะคะ ก็ได้รับคัดเลือกเป็น Best Practice ของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ซึ่งจุดเด่นก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้จากเปลือกไม้มะดันป่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรายได้ของลูกๆนักเรียนด้วยนะคะ เขาก็จะได้มีการรวมตัวรวมกลุ่มกันสร้างงานนะคะ ได้ทั้งการทำงานเป็นกลุ่ม ได้ทั้งประสบการณ์ในการทำอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีการทำเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเลี้ยงสัตว์การทำการประมงการเลี้ยงไก่เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังให้กับเด็กเรายังส่งเสริมความเป็นเลิศของเด็กทางด้านกีฬาด้วยถือว่ากีฬาเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เด็กทุกคนสามารถที่จะทำได้เราได้รับการส่งเสริมให้เป็นศูนย์บ่มเพาะทางด้านกีฬาของประเภทก็คือหนึ่งกีฬายกน้ำหนักยกน้ำหนักนี้เราตั้งเป็นสโมสรของโรงเรียนเองในปัจจุบันนี้เรามีนักกีฬาติดทีมชาติถึงสามคนนะครับประเภทที่สองก็คือกีฬากาบัดดี้ที่เราให้การส่งเสริมสนับสนุนรวมทั้งเด็กนักเรียนของเราก็เป็นทีมชาติรวมทั้งโค้ชที่ฝึกสอนก็ได้รับการเอาใจใส่จากสมาคมเรื่องของการส่งเสริมกีฬาทั้งสองประเภทด้วยนะครับ ในส่วนของบริบทเราหลายส่วนก็จะเห็นในส่วนของเด็กเราทำงานกันตลอดคำว่าทำงานหมายความว่าเราเรียนในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่เป็นช่วงเวลาเรียนหลังจากเลิกเรียนเด็กก็จะประกอบอาชีพในส่วนของการลงแปลงผักการทำปศุสัตว์การฝึกซ้อมกีฬาต่างๆแม้กระทั่งช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เด็กก็มีหน้าที่ที่จะต้องร่วมกันทำงานเพื่อที่จะฝึกประสบการณ์ชีวิตและก็นำไปสู่เรื่องของการต่อยอดประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปครับ
สิ่งแรกเลยที่ได้คือความอดทน เพราะว่าทุกคนที่มาเรียนที่นี่ต่างมีพื้นฐานไม่สมบูรณ์แบบก็คือครอบครัวขาดแคลน
พวกเรามีพื้นฐานที่ไม่สมบูรณ์ แต่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นโรงเรียนที่มีพร้อมด้วยอาจารย์พ่ออาจารย์แม่พี่น้องที่เรามาอยู่ด้วยกัน เหมือนเป็นส่วนเติมเต็มให้กับตัวเรา เช่น ถ้าเราไม่มีพ่อแม่ เรามาอยู่ที่นี่เรามีอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ให้เราเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่ มีน้องมีพี่ช่วยเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหายไปค่ะ
หลักๆนะครับหนึ่งให้ความรู้ครับ ความรู้ด้านวิชาการ ความรู้ด้านวิชาชีพครับ จบออกไปแล้วสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ครับ
สำหรับที่นี่ครับจะสอนให้เรารู้จักปรับตัวเข้ากับสังคม เวลาเราออกไปอยู่สังคมภายนอก เราจะได้ปรับตัวเข้ากับสังคมภายนอกได้ เป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสให้โอกาสกับพวกเรา ที่นี่สอนเราหลายอย่างในการทำอาชีพ เหมือนมีครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ในโรงเรียน ทุกคนคือครอบครัว
เป็นอย่างไรบ้างคะ กับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ เขาจัดได้เยี่ยมจริงๆค่ะสำหรับวันนี้รายการมองมุมใหม่ Five Focus ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย